ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาพากย์การ์ตูนนะคะ ก็ท่านผู้ชมฮะ อันนี้ก็ท่านผู้ชมผมอาจบางทีผมอาจจะพากย์ผิดหรืออะไรผิดบางทีก็ขออภัยกันด้วยนะครับ ก็สามารถติชมได้เลยนะฮะเออนั่นแหละติชมก็หมายถึงท่านผู้ชมผมพากย์พากย์อะไรผิดผิดพลาดเนี่ยก็ขออภัยกันด้วยนะครับ เออนั่นแหละ นะผมทิ้งลิงก์ไว้ในคอมเมนต์ไม่ใช่ทิ้งลิงก์ไว้ในคอมเมนต์ดิเดี๋ยวผมจะพากย์การ์ตูนให้ดูนะ คือก็รับชมดูได้เลยนะ ผมจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเออการพากย์การ์ตูนนะก็รับชมกันได้เลยไป Let's go เฮ้ หืมนายยกตัวเองได้เหรอ นายพูดอะไรกับฉันน่ะ นายยกตัวเองได้แม้แต่ตัวเองเหรอ นายคิดว่าฉันยกได้ไหมล่ะ นายเห็นสิโว้ยทำได้ งั้นพิสูจน์นั่นนั่นนั่นอยากก็ตามนั่นแหละ กัดฟัน ยี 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 เอ้ย นายทำได้แค่นั้นเองเหรอ เห็นไหม บอกนายแล้ว ตา ตานายละ กัดฟัน พยายามที่จะทำให้ได้ เฮ้พุตตัน พุตต้น เรามีปัญหาล่ะ ฮะ นั่นส้มนี่ เอ๊ะพุตตัน บรรลุภารกิจแล้ว ก็ขอขอบคุณเลยนะที่มาดูผมนะ เดี๋ยวผมก็ เอ้ย ขอบคุณที่มาดูผมนะฮะ เดี๋ยวผมจะพากย์การ์ตูนต่อไปเรื่อยๆนะ ใครอยากดูนะก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ